อามีนค่ะวันนี้เราแต่งตัวเป็นสติชเลยได้แรงบันดาลใจยังไงบ้าง
เหมือนสติชไหมครับ
เหมือน
เหมือนนะโอเคครับก็จริงๆก็เขาบอกให้แต่งธีมแบบว่าแนวสติชให้น่ารักน่ารักหน่อยวันนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้
ไม่ต้องแต่งมาน่ารักอยู่แล้ว
เอาจริงเหรอขอบคุณครับ
มีชื่นชอบมานานหรือยัง
เราชอบอะไรเราชอบอะไรในตัว
สติ
สติช
บ้าง
คือจริงๆเป็นการ์ตูนที่มีนดูตั้งแต่เด็กแล้วครับซึ่ง คือมันเป็นตัวการ์ตูนที่แบบรู้สึกว่ามันกวนๆก็ได้หรือว่าอะไรซึ่งส่วนตัวแล้วมีนแบบเลี้ยงแมวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มีความกวนความอะไรอย่างเงี้ยของแบบสติช
ของสะสมที่เราสะสมบ่อยสุดแล้วก็เยอะสุดคือจะเป็นพวกอะไร
น่าเป็นพวก figure พวกแบบโมเดลนี่แหละครับแบบแต่ดิสนีย์ก็มีแบบพวกสติชพวกสไปเดอร์แมนอะไรแบบ
เหมือนกันเลย
ที่แบบ
ใช่หรอ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกัน
โอเคครับ
สะสมเยอะไหมเพราะหลายคนก็จะแบบว่าโอ้โหเก็บเลือกเก็บ
เออ
อ๋อก็
ทุกคอลเลกชัน
สมมติว่าก็ น่าจะเกือบทุกปีครับแต่ปีแบบสองตัวสามตัวถ้าเราแบบไปเดินเล่นแล้วก็เจออะไรเงี้ยแล้วถ้าถูกใจเราก็ซื้อเก็บเอาไว้
แบบ limited เลยไหมครับแบบมันหาไม่ได้ที่ไหนละ
อ๋อถ้า limited ก็ต้องรอดูว่าแบบเรา ชอบจริงๆไหมอะไรเงี้ยครับผม
เรามีไว้ครองบ้างไหม
เออ
อ๋อมี
มี
ฝากหน่อยครับใครที่สนใจที่จะมางานนี้
ครับผมก็ฝากนะครับผมDisney ToyExpo Thailand 2025 นะครับผมก็สามารถแวะชมที่AmazePlus ได้นะครับผมซึ่งมีทั้งStitch แล้วก็มี Marvel มี Pixar มี Star Wars คือมีหมดเลยนะครับผมก็อยากฝากงานนี้ด้วยนะครับ
มีนช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้เหรอครับ
ผลงาน
ก็อีเวนต์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีfansign ที่ต่างประเทศครับผม
แต่ตั้งแต่หมดสัญญาไปดูแลตัวเอง
เห็นต้องบอก
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็เก็บตัวดูแลตัวเองก็เล่นฟิตเนสแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบ
ได้ข่าวว่าเนื้อหอมมาก
ไปสอนบาสด้วยครับผมซึ่งรู้สึกว่าปีนี้ได้รับเลือกให้ไปเป็นแบบโค้ชให้กับทีมหนึ่งใน YBL ครับผม
ก็คือตอนนี้ไปทุ่มกับกีฬาเยอะเยอะเลย
ก็ คือส่วนมากก็จะคุยกับทีมครับผมว่าถ้าผมว่างผมก็ไปช่วยอยู่แล้วครับผม
อย่างการเลือกรับงานเราเป็นคน
ใช่ก็
นี่เองเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นงานที่แบบโอเคเรารู้สึกว่าเราทำได้เราก็อยากเต็มใจช่วยเรายิ่งแบบว่าเราเห็นแบบเด็กๆเขาแบบ สนใจจริงๆทุ่มเทจริงๆเราก็อยากเข้าไปแบบแนะนำแล้วก็ไปแบบโค้ชให้กับเด็กๆครับ
พอมาเป็นฟรีแลนซ์การทำงานมันยากขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะเราต้องจัดการ
พอเราเป็น
manage เองหมดทุกอย่าง
อ๋อก็ถือว่ายากขึ้นกว่าเดิมไหมก็รู้สึกว่ามันก็ต้อง
เออ
ต้องเวลาจะเลือกรับงานอะไรก็ต้องคิดดีๆหน่อยครับผมใช่
อย่างนี้แบบเห็นแบบว่ามีข่าวแบบว่าแบบซุบซิบอะไรเงี้ยค่ายใหญ่ๆอย่างเงี้ยแอบมาทาบทามจริงเปล่า
อ๋อก็ ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างตัวกระทิง
เออ
อย่างตัวกระทิงเขาไปก่อนเนี่ยเรา
<laughs> ครับผม
มีการพูดคุยกันไหม
ได้มีคุยกับพี่ๆไหมพี่เขาไหมอะไร
ปรึกษาไหม
อ๋อก็มีครับผมก็แต่ก็คุยกันในระดับหนึ่งครับไม่ได้แบบคุยแบบรายละเอียดเยอะขนาดนั้นครับ
หรือว่าพี่เขามีชวนไปร่วมอะไร
แล้วมีแบบ
เออ
ตรงไหนหรือเปล่าหรือโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าอะไร
ไลฟ์สดขายเสื้อวงไหมอะไรเงี้ยเขาชอบไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
อ๋อ ก็ ทำเสื้อทำด้วยกันอยู่แล้วครับผมแต่ก็มีแบบว่าช่วยๆกันช่วยๆกันครับ
อ่า อ่า
อย่างพอเราเห็นเขาไปแล้วแบบเราเห็นโอกาสอะไรจากตรงนี้บ้างไหม
อ๋อก็ถือว่าเราไปเรียนรู้ประสบการณ์ดีกว่าจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าก็เป็นอี อีกเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราต้องเจออยู่แล้วครับ
แต่ใจมีนตอนนี้ยังอยากเป็นฟรีแลนซ์อยู่ไหมครับหรือว่ายังอยากมีสังกัดอะไรอย่าง
มี
อ๋อก็จริงๆเรื่อง Freelance หรือไม่ Freelance จริงๆผมไม่ติดครับผมซึ่งถ้าสมมติว่า ค่ายที่ผมอ่ะเคยอยู่อะไรเงี้ยเขามีโปรเจกต์ให้ผมก็ไม่ติดที่จะกลับไปร่วมงานอีกครั้งครับ
ก็คือจบด้วยดีพูดคุยด้วยดีตกลงด้วยดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อาถามถึงเพื่อนร่วมงานเราหน่อยล่าสุดน้ำฟ้า
น้ำฟ้าครับผม
โดนทัวร์ลง
อ๋อครับผม
จากงานกีฬาสีเราเห็นข่าวไหม
อ๋อ อ่าก็เห็นครับผมเห็นข่าวครับผมก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ มันอาจจะมีเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติมากอย่างเช่นมีนเป็นนักบาสมันก็มี
กระทบกระทั่งกันบ้าง
ใช่แต่จริงๆผมก็เข้าใจว่าจังหวะนั้นคือก็ไม่ได้ตั้งใจกันทั้งคู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าให้กำลังใจน้ำฟ้าแล้วก็พี่เก๋ไก่ดีกว่าครับผม
จริงๆเขาเป็นคนร้องไห้ง่ายไหม
ก็จริงๆน้ำฟ้าเป็นคนที่เห็นนะอย่างนั้นเขาก็มีมุมอ่อนโยนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบ เขาก็น่าจะมีเครียดแหละมั้งเวลาแบบเจออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนคิดมาก
อยากขอย้อนกลับไปไลฟ์สดนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าไลฟ์สดขายของเสื้อวงกับพี่กระทิงเคยขายได้มากสุดกี่บาทเพราะว่าอย่างมิกเฉลิมศรีเขาเข้าไปเปย์เยอะเหมือนกันหลัก
อ่าครับ ครับ
เออหลาย
แสน
อ๋อแต่ผม
หลายคนเข้าไปเปย์เรา
ไม่ทันผมแบบว่าอะไรนะผมมาทำหลังบ้าน
เออ
ใช่แต่ผมไม่ทันพี่มิกเฉลิมศรีต้องถามนะผมว่าต้องถามเพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะเหมือนกัน
แต่ว่า feedback อะคือ
แต่รู้ว่าเยอะ
เยอะใช่ไหม
ใช่แต่ผมต้องไปถามแล้ว
feedback เขาเรียกว่าเข้าไป support เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
เราได้ตาม feedback ตามหลังจากนั้นไหม
ตามมาได้ตามครับก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าทุกคนมาแบบมา support ตรงนี้ครับผม
เออ
เขาเป็นแม่ด้อมแบบตัวหลักๆเลยไหม
เออพี่มิกเฉลิมศรีเป็นหลักเลย
เออ
อ่าเรียกว่าน่าจะไม่รู้ต้องให้พี่ทิงมาพูดนะผมว่า ผมก็ไม่แน่ใจเลย
อ่ะช่วงนี้น้ำท่วมภาคเหนือเยอะมาก
ภาคเหนืออะไรเงี้ยที่เขาถามหนึ่งเพราะว่า
อ่าใช่ครับ
เออ
บ้านเราก็ได้ผลกระทบ
ก่อนหน้าเดือนที่แล้วก็ผลกระทบไป
ใช่ครับ
เราหวั่นไหมรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรอัปเดตกับที่บ้านยังไงบ้าง
ก็ คือจริงๆจริงๆที่บ้านก็มีอัปเดตมาตลอดครับผมซึ่งมัน ช่วงเดือนเอ๊ะ เดือนที่แล้วใช่ไหมเดือนที่
เดือนที่แล้ว
อ่า
แล้วก็เพิ่งเกิด อุทกภัยไปใช่อุทกภัยปะ
ใช่
ใช่ไหมน้ำท่วมโอเคครับก็อ่า <laughs> ผมก็ลืมแล้วแล้วก็เหมือนจะมีพายุมาอีกผมก็ไม่แน่ใจว่าจะหนักถึงขั้นแบบท่วมอีกรอบหรือเปล่าครับผมแต่จริงๆผมก็เป็นห่วงแบบที่บ้านว่าแบบว่าต้อง แบบเพิ่งเคลียร์บ้านเสร็จจะท่วมอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยผม
เราได้อัปเดตไปเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เพราะว่า2-3 วันเนี้ยคือภาคเหนือมันโดนเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ก็ติดตามข่าวก็แบบว่าก็ขอให้แบบว่าไม่ท่วมครับผม
อันนี้คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่บ้านที่เราเพิ่งซื้อใช่ไหม
บ้านของที่ อ่า ไม่ใช่ครับบ้านที่เพิ่งซื้ออยู่ในกรุงเทพแต่บ้านที่โตมาอยู่น่าน
ก็คือคราวที่แล้วมัน3 เมตรเลยเนาะ
ใช่ครับหนักหนักหนักสุดแล้วครับที่ผ่าน
กลัวว่ารอบนี้แบบว่าเราจะเตรียมรับมือหรือว่าเตรียมอะไร ไปบ้างไหมอะไรเงี้ย
คือจริงๆ จริงๆก็มีการคุยกับครอบครัวครับครอบครัวก็มีการแซวกันว่าแบบเอ้ยอย่าเพิ่งเอาของลงเลยเผื่อมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือรอให้มันเลยช่วงนี้ไปก่อน
ใช่รอให้มันแบบรู้สึกว่าดีขึ้นกว่านี้ดีกว่า
แล้วตอนช่วงน้ำท่วมคุณพ่อคุณแม่ก็คืออยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านครับผมแต่บ้านพ่อแม่มีนไม่ท่วมครับอยู่อีกอยู่หมายถึงว่าอยู่คนละเขตกันครับผมแต่บ้านที่ผมโตท่วม
เป็นบ้านคุณยาย
บ้านคุณย่า
ยาย
คุณยาย
ย่า
โอเคนะโอเคค่
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ะ